รีดผ้าเพิ่งเสร็จพาพาเด็กๆออกมาวิ่งเล่น นะคะเห็นเด็กน้อยไหม น้องจอนครับนี่ อยู่กับเด็ก มัวแต่รีดผ้าวันนี้เราไม่ได้เข้าพาออกมาตอนที่มีแดดสี่โมงเย็นนะคะทุกคนแต่เราเล่นอยู่ใต้แสงไฟ เมืองของเขาเข้าบ้านส่วนแล้วอีกคนอื่น อ่ะเล่นเล่นแป๊บนึงหนาวพอยังออกแม่นะ
ยัง
เสื้อผ้าอุ่นเอาอยู่ ทำไมหมวกหนูมันลงอย่างนั้นนะลูก อืม หนูลากอะไรขึ้นไปได้สิลูก นี่กี่ทุ่มกี่โมงแล้วจอสี่โมงสี่โมงเย็นใช่ไหมลูก สี่โมงเย็นนะคะทุกคน เอาไป เอาขึ้นไป อ่าจะขึ้นไป ครับอ่ะขึ้นไป <laughs> ขึ้น <laughs> อ่ะ
ว้าวว้าว
ไม่ว่าจะขึ้นจะสไลด์ตรงนี้ก็ได้นี่ ต้องสไลด์ลงลงมา อ่ะขึ้น ขึ้นได้ป่ะ อ่ะ <laughs> เดี๋ยวแดดออกไม่เห็นพี่แม่รีบพามาวัน วันนี้รีดผ้า รีดผ้าไปแล้วก็เพลิน แต่มันมืดแล้วลูกดูดิ
ว้าว อ๋อใช่
เอามาเล่นตรงนี้นี่ เล่นตรงนี้ก็ได้นี่ ดูแต่มันมืดแล้ว
ผมไม่ไฟ เฮ้ยผมได้ ให้ให้หนูลอง ให้ให้ให้ท่านนั้นลงไป
ไป คิดว่าหิมะเป็นทรายแล้วกันจอน ถ้าอยู่ประเทศไทยจะพาเล่นทรายใช่ไหม เป็นเด็กที่ชอบเล่นทรายมาก พาไปทะเลทุกอาทิตย์ ทุกวันเสาร์ทุกวันหยุด แต่เดี๋ยวนี้หิ ทรายแข็งหมดแล้วน้องจอนเลย เล่นหิมะแทนทราย เป็นหิมะไงลูก ไม่เป็นหิมะ มืดแล้วสี่โมงเย็นก็มืดแล้ว ไปเล่นอยู่ใกล้ๆบ้านเราก็ได้มั้งลูกแมวอ่ะ ตอนแรกว่าจะพามาเล่นหมาป่าตรงนี้ ไปบ้านเด็กบอกว่าอยากมาเล่นตรงนี้ก็เลยพามานะคะ พาเด็กมาเล่นนะคะ ที่เดิมของเรา ไม่จะไม่จะเป็นสไลเดอร์ จอนดูแม่ หนาวหน้าไหมลูก ร้อนหนาวเลย จะได้อุ่นไงลูก หนาว ชึบโอ้ยถุงมือแม่ มือแม่หิมะเข้าหมดแล้ว ตอนนี้ที่ตักหิมะ เป็นรถเกียรนี่ลูกเนี่ย
แม่ครับมันเต็มแล้ว
อ๋อเต็มแล้ว มันเต็มแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ
นี่น้องจอน
เต็ม
โอ้ไม่ใส่ถุงมือก่อน นะ อ๋ โอ้ยไม่เป็นไรลูกเอาใหม่ <laughs> ออกมาช้า พาเล่นตรงนี้ เด็กเล่นตรงไหนก็มีความสุขกับน้องจอนเนาะ นี่เวลาสี่โมงเย็นของประเทศสวีเดนนะคะทุกคนอ้าวนุกเสร็จแล้วเหรอครับ โอเคครับอ่ะ อ่ะ หนูหนูทำให้มันแน่นก่อนสิลูก หนูต้องอัดให้มันแน่นก่อน เอาหนูต้องจับห่วงสีเหลืองด้วยห่วงสีเหลืองเห็นไหมน่ะ จอนเห็นสีเหลืองไหมลูกหนูต้องหนูต้องจับมันด้วยใช่เอาขึ้นด้วยอ่ะเวลาหนูยกขึ้นมันจะได้ไม่เกี่ยวใช่ ปึ๊บนั่นสวยไหม สวยไหมครับ เห็นไหมหนูต้องเอาห่วงสีเหลืองขึ้นด้วยมันจะได้ไม่เกี่ยวล้ม จะกลับบ้านยัง ฮะ เอาเล่นอีกอ่ะเล่นอีกถ้ายังไม่อยากกลับเสื้อหนูอุ่นอยู่หรอก สบายมากเสื้อ สนามเด็กเล่น มืดแล้วนะคะ แต่ แต่ก็ยังมีไฟสว่างรอบเมือง สี่โมงเย็นประเทศสวีเดน ช่วงเวลา ช่วงหน้าหนาวนะของประเทศสวีเดนจะมืดเร็ว ถ้าวันไหนที่แดดออกต้องรีบออกมาทันที